มาตามนัดไปตามคาดหยุดแค่พอเบาๆ และกระชากต่อไปด้วยราคาทองคำฟิวเจอร์ล่วงหน้านิวยอร์กสหรัฐ สูงสุดเป็นประวัติศาสตร์เกิดขึ้นจนได้ในคืนแห่งการปลดแอกเศรษฐกิจอเมริกา 2 เมษายนนะครับท่านผู้ชมครับตลาดราคาทองคำทั่วโลกนะครับจับจ้องมองตาไปที่บริเวณที่เรียกกันว่า Rose Garden ซึ่งเป็นสถานที่แห่งหนึ่งภายในทำเนียบขาวของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเพราะว่าประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานั้นได้จัดแถลงข่าวงานนี้ แล้วก็ยกชาร์ตขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยนะฮะ7ชาร์ต185 ประเทศชี้ไปเลยครับว่าประเทศไหนโดนอัตราภาษีต่างตอบแทน คุณเก็บเท่าไหร่ผมเก็บเท่านั้นนะฮะที่เรียกกันว่า reciprocal tariff เนี่ยนะฮะและในที่สุดปรากฏว่านักลงทุนทองคำก็โถมซื้อทองคำกันทันทีนะครับแม้ว่าเราจะเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยนะครับปรับเพิ่มสูงขึ้นก็จริงในหลาย ๆ วันเสร็จแล้วก็หยุดไป 4 วันนะฮะหมายความว่าขายวันแรกใน 4 วันที่ผ่านมาเมื่อคืนวันก่อนเสร็จแล้วคืนที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันรับ 2 เมษายนเนี่ยนักลงทุนหวนกลับเข้าทันทีครับเพราะว่าในที่สุดเนี่ยความชัดเจนของอัตราภาษีมันออกมาแล้วนะฮะก็เลยทำให้ราคาทองคำ gold spot เมื่อคืนที่นิวยอร์กสหรัฐนั้นขึ้น 0.06% คือจริงมันขึ้นแผ่วนะแต่ว่าจุดที่มันปิดเนี่ยคือ 3,129 เหรียญ 46 เซนต์เนี่ยนะฮะเป็นราคา gold spot สูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ครั้งใหม่เกิดขึ้นทั้งหมด 21 ครั้งตั้งแต่ต้นปีนี้ และทำให้ส่วนต่างราคาทองคำ gold spot จากต้นปีจนถึงคืนที่ผ่านมาที่ปิดไปที่ 3,129 เหรียญ 46 เซนต์เกิน 19%ไปเป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับอย่าลืมนะฮะว่าราคาสูงสุดระหว่างวันรัฐนั้นใจหายเลยนะครับ เพราะว่าทำมาทำไปเนี่ยขึ้นไปถึง 3,001 ในช่วงก่อนที่จะมีการประกาศ 2 เมษายน วันปลดแอกของเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาตามที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศกันเอาไว้นะครับ ส่วน Gold Future เมื่อคืนก็ใช้ได้นะครับดีดขึ้นทีเดียว 20 เหรียญ 20 เซนต์นะครับ ปิดไปที่ 3,166 เหรียญ 20 เซนต์ต่อออนซ์นะครับ หรือว่าขึ้นมาถึง 0.6%ก็ถือว่าเป็นอัตราภาษีโทษฮะเป็นส่วนต่างของราคาทองคำที่ขึ้นมาได้แบบถูกอกถูกใจหลายคนเลยทีเดียวนะครับ และนั่นก็หมายความว่าส่งผลให้กับราคาทองคำ Gold Future ทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ครั้งใหม่เกิดขึ้นในคืนที่ผ่านมาเป็นครั้งที่ 16 นะฮะ เพราะว่าสถิติเดิมนั้นคือ 3,150 เหรียญ 30 เซนต์และเมื่อคืนปิดไปที่ 3,166 เหรียญ 20 เซนต์ต่อออนซ์นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าราคาทองคำในช่วงของจบไตรมาสที่ 1 นั้น เป็นราคาทองคำที่ผลตอบแทนเนี่ยดีที่สุดในร่วมประมาณเกือบ 4 ทศวรรษหรือ 39 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นพอทองคำไปต่อเมื่อคืนก็ต้องยอมรับนะครับว่าก็อย่างที่ผมบอกไปกันท่านผู้ชมครับว่า ด้วยความไม่แน่นอนของเรื่องการใช้ภาษี reciprocal tariff หรือภาษีต่างตอบแทนเนี่ยมันจะเป็นตัวเลี้ยงภาวะของส่วนต่างราคาทองคำในจังหวะนี้ไปเรื่อยๆ และอย่างที่พวกผมทำคลิปไปเมื่อวานถ้าใครไปตามไปดูเนี่ยนะฮะเราบอกแล้วครับว่าพอพ้นวันที่ 2 เมษายนเนี่ยเราจะรู้อัตราภาษีของทุกประเทศที่โดนมากโดนน้อยโดนเจ็บโดนปวดโดนเท่าไหร่ก็แล้วแต่รู้หมดเป็นที่เรียบร้อยถูกไหมฮะทีนี้พอรู้เสร็จเนี่ยไอ้สิ่งที่จะไม่รู้ต่อคืออะไรทราบไหมฮะและประเทศที่โดนจะตอบโต้กลับมาเท่าไหร่ และตอบโต้กลับมาเท่าไหร่ สิ่งที่จะไปต่อไปโจทย์ต่อไป หรือว่าป้ายต่อไปก็คือ ภาวะเศรษฐกิจของโลกใบนี้เนี่ยนะครับโดยเฉพาะอเมริกาจะเกิดภาวะถดถอยจริงหรือไม่จริง ในขณะเดียวกันเศรษฐกิจของคู่ค้าเนี่ยจะเกิดภาวะถดถอยหรือชะลอตัวลงมาจากเป้าหมายเดิมจริงหรือไม่จริง นี่มันจะเป็นโจทย์ต่อไปนะฮะที่มันจะเลี้ยงราคาทองคำ เกิดขึ้นในอนาคตนะฮะและสิ่งต่อไปก็คืออะไรครับเมื่อเกิดจากภาวะของเศรษฐกิจอาจจะชะลอตัวอย่างเช่นเบอร์1อเมริกาเบอร์2ของจีนเนี่ยนะฮะรวมถึงภาวะเศรษฐกิจโลกแล้วก็จะเกิดอะไรครับเมื่อเศรษฐกิจถดถอย สิ่งที่เรากำลังมองต่อไปก็คือการตรึงดอกเบี้ยจะนานขึ้น หรือว่าจะเป็นการลดอัตราดอกเบี้ยลง นี่จะเป็นโจทย์ตัวที่ 3 และ 4 มองอยู่ในข้างหน้า ดังนั้นณขณะนี้เนี่ยนะครับถ้าจะมองสัญญาณว่าอะไรที่จะเป็นปัจจัยบวกกับราคาทองคำตอนนี้ดูเหมือนว่าปัจจัยบวกเหมือนจะมีมากกว่าปัจจัยลบหรือฉุดรั้งให้ราคาทองคำนั้นเกิดการถอยลงมา แต่ก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าอย่างที่ธนาคารชื่อดังอย่างเช่น Goldman Sachs ก็ดี Morgan Stanley ก็ดีเนี่ยเคยบอกเหมือนกันว่า มันจะมีปัจจัยที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีการเทขาย และอาจจะตกร่วงลงก็ได้นะฮะถ้าหากว่าหนึ่ง การตอบโต้ของภาษีทางการค้าไม่รุนแรงอย่างที่คิดมีการรอมชอมหรือเจรจาแต่ว่าถูกเก็บกันอยู่นะครับสองก็คือปัญหาเกี่ยวกับปัจจัยของภูมิรัฐศาสตร์อาจจะไม่เกิดขึ้นรุนแรงมากกว่านี้หรือไม่โดยเฉพาะคู่ที่กำลังหยุดรบหยุดยิงชั่วคราวและไม่กลับมาตอบโต้กันแรงนะครับในขณะเดียวกันก็คือปัจจัยเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับถ้าหากว่ามีการรอมชอมแต่ว่าตอนนี้ริพับลิกันยังไงก็ได้เปรียบอยู่ดีเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะเป็นการปรับของราคาทองคำในช่วงจากนี้ไปก็อาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะว่าท่องกันไว้อยู่เสมอนะฮะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงไม่ว่าจะลงทุนอะไรก็แล้วแต่นะครับผมถึงบอกท่านผู้ชมนะครับว่าท่านผู้ชมคิดว่า 60,000 บาทต่อบาททองคำนะต้นพฤษภากลางปีนี้สิ้นปีนี้ท่านผู้ชมคิดว่าจะได้เห็นตอนไหนเลือกมาแค่ข้อเดียวเท่านั้นเองนะครับดังนั้นจากนี้ไปเนี่ยนะฮะเราก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าราคาทองคำที่พุ่งขึ้นมาในขณะนี้แล้วเนี่ยนะครับโดยเฉพาะจับที่นิวยอร์กสหรัฐขณะนี้มันเกิน 20% แล้วครับ แล้วท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่าปีที่แล้วจำกันได้ไหมผมพูดอยู่ตลอดเวลาเลยครับว่าการลงทุนทองคำในปี 2024 ที่ผ่านไปนั้น 27% 12 เดือน แต่ขณะนี้เรามาเพียงเท่าไหร่ 3 เดือนกับอีกเพียงแค่เท่าไหร่ 3 วันของปีนี้มาแล้ว 20%เท่ากับมันเกิน 50-60% ของผลตอบแทนตลอดทั้งปี 2024 มาเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นนี่คือสัญญาณของจะบอกว่าอะไรฮะกระทิงก็ไม่เชิงซุปเปอร์กระทิงก็น่าจะใช่นะฮะถือว่าเป็นรอบที่มาแรงและเร็วเกินคาดจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นสัญญาณจากนี้ไปก็เป็นเรื่องที่น่าต้องติดตามกันนะครับว่าเมื่อเกิดการใช้ภาษี reciprocal tariff ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เป็นที่เรียบร้อยอัตราภาษีรู้ชัดเจนกันหมดแล้วเนี่ยนะฮะแรงตอบโต้เปิดฉากสงครามภาษี การซัดกลับของแต่ละประเทศจะอยู่ในอัตราที่ใกล้เคียงกันหรือสูงกว่านี้หรือไม่ อันนี้น่าตามกันต่อนะครับ และมันจะส่งผลกระทบกับอัตราแลกเปลี่ยนซึ่งคือดอลลาร์สหรัฐซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นอ่อนค่าไป 0.4%เป็นปัจจัยบวกที่เสริมทำให้ราคาทองคำนั้น ปรับเพิ่มสูงขึ้นกันต่อนะครับ ดังนั้นณนาทีนี้นี่นะครับมีทองนี่ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรฮะเรียกว่า super brother หรือว่าซุปเปอร์พี่กันแล้วหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะฮะดังนั้นคืนนี้ต้องติดตามกันต่อนะครับโดยเฉพาะจะเป็นผลที่ต้องประเมินกันครับว่าหลังจากประกาศไปแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรกันขึ้นกับการตอบโต้ของทางประเทศคู่ค้าสำคัญทั่วโลกเดี๋ยวเราจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ